สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินครับ ก่อนหน้านี้เราเคยมีคุยเรื่องของบัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลนะครับหรือบัญชีออมทรัพย์ที่มีดอกเบี้ยสูงๆกันไปบ้างแล้วนะครับและหนึ่งในนั้นนะครับก็มี Kept by krungsri นะครับซึ่งต้องบอกว่าผมเคยรีวิวไปบ้างแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้ครับต้องบอกว่า Kept by krungsri เนี่ยมีฟีเจอร์เด็ดๆ มาเพิ่มเติมเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักครับ และยังไม่เคยได้ลองใช้ Kept by krungsri ต้องบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยบริหารจัดการการเงิน วันนี้เรามาดูกันครับว่าฟีเจอร์เดิมๆที่มีอยู่แล้ว แล้วฟีเจอร์ใหม่ๆ จะช่วยเราบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้นอย่างไรนะครับไปดูฟีเจอร์กันครับโอเคครับ พอเรามาดูในส่วนของ Kept by krungsri นะครับ อย่างแรกคุณต้องรู้จักคำนี้ครับว่า หนึ่ง กระเป๋า สาม กระปุกนะครับ คือต้องบอกว่าคอนเซปต์ของ Kept เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นบัญชีเดียว พอไม่เป็นบัญชีเดียวเนี่ยมีทั้ง Kept Saving นะครับที่เป็นกระเป๋าเนาะ มี Grow Saving มี Fun Saving แล้วก็ Together Saving ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ วันนี้เราจะมาดูตรงนี้ด้วย แต่ก่อนอื่นเลยครับ เรามีอยู่ หนึ่ง กระเป๋า สาม กระปุกเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรมันใช้งานอย่างไรนะครับ ขอเริ่มต้นจาก Kept Saving ก่อนละกัน ง่ายๆ คือตัวกระเป๋า Kept ตัวนี้เหมือนบัญชีที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปครับ เป็นบัญชีที่เราสามารถเก็บเงินไว้ แล้วก็สามารถที่จะโอนออกกี่ครั้งก็ได้ ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยเนาะฟรีค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับ ก็เปรียบเสมือนกระเป๋าสตางค์ที่เรามีไว้ใช้จ่ายทั่วไปเลยนะครับ จะโอนเงินเข้าออกใช้จ่ายในค่าใช้จ่ายทั่วไปทำได้ ใครที่เคยช้อปปิ้งแล้วสแกน คิว อาร์ code ทำได้เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วมันออกแบบมาไว้เพื่อแบบเราเก็บเงินไว้นะครับในบัญชีนี้ไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั่นแหละ ข้อดีของการแยกบัญชีกระเป๋าสตางค์กับบัญชีเงินเก็บคือหนึ่งเลย เราจะได้ไม่ใช้จ่ายเกินตัวด้วยนะครับใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะครับแล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้นะเราเรามาดูรายละเอียดตรงนี้สามารถมาอ่านได้เนาะก็เอาเนี่ยเงินเข้าออก คิว อาร์ code ทำได้หมด ทีนี้มีเรื่องสนุกเกิดขึ้น พอเรามีหลายบัญชีใน Kept เนี่ยกระเป๋าเราสามารถที่จะโอนเงินไปไว้ที่กระปุก Grow ได้ ซึ่งกระปุก Grow เนี่ยมีหน้าที่ไว้เพื่อให้ดอกเบี้ยสูงครับนะครับดอกเบี้ยสูงสูง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยเราสามารถโอนออกไปได้ทุกๆ ห้าพัน บาทเราโอนได้เลย แล้วก็ Kept กับ Fun มารวมกันได้นะครับ Kept กับ Fun คือเราก็ทุกๆค่าใช้จ่ายครับ เราไปช้อปปิ้ง คิว อาร์ code เราไปโอนเงินให้เพื่อนทำอะไรที่มีค่าใช้จ่าย เราสามารถตั้งลูกเล่นเป็นกิมมิคเล็กๆ ในการให้โอนเงินไปเก็บไว้ในกระปุก Fun ได้ด้วย แล้วอีกอันหนึ่งคือเราสามารถที่จะออมเงินไปพร้อมๆกันเพื่อเป้าหมายแบบอาจจะมีเป้าหมายในการออมเงินเนาะ เช่น การที่จะโอเอ่อเก็บเงินไว้ไปทำบุญ เก็บเงินไปเที่ยว เก็บเงินไว้ไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถที่จะให้เขาเนี่ยมาร่วมได้เพื่อนเราคู่รักของเรานะครับ ครอบครัวของเรามารวมกันอยู่ในบัญชีเดียว เพื่อช่วยกันเก็บออมนะครับ แต่ไม่ใช่เปิดบัญชีร่วมนะ เป็นบัญชีเดียวแต่ช่วยกันเก็บออมก็ได้นะครับ เรียกว่ามีกิมมิคมีลูกเล่นน่าสนุกเลยทีเดียว ในส่วนของกระปุกแรกที่เราจะคุยกันนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงกระเป๋าไปแล้วนะ นี่กระปุกแรกนะครับ กระปุกแรกชื่อว่า Grow Saving ครับ หรือบัญชีเก็บเงินก้อน บัญชีนี้ข้อจุดเด่นเลยนะครับ คือการให้ดอกเบี้ยเนี่ยที่ หนึ่งจุ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคงที่กันไปเลยครับ จุกๆ สอง ปีเต็มๆ คือโดยคอนเซปต์แล้วเนี่ยทางกระปุก Grow เนี่ยเขานับเป็นสลิปหนึ่งสลิปนะครับก็คือมูลค่า ห้าพัน บาท สมมุติว่าในกระเป๋า Kept เมื่อกี้ที่เรามีไว้ใช้จ่ายประจำวันนะครับมีเงินคงเหลือเกิน ห้าพัน บาท เขาจะถูกตัดเงินโอนเข้ามาครับขั้นต่ำ ห้าพัน บาทไปอยู่ในกระปุก Grow แล้วก็ได้รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย หรือใครจะสะดวกโอนเองก็ได้นะ โอนเข้ามาในกระปุก Grow เองเกิน ห้าพัน บาทได้หมดเลย พอเราเอามาเก็บไว้ในกระปุก Grow ก็จะมี หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นดอกเบี้ยให้เราก็คือ สอง ปีเต็มๆเลยนะครับ โดยที่ข้อดีมากๆเลยที่ผมเห็นคือการที่เราได้รับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแล้วเขาก็ซอยย่อยมาจ่ายดอกเบี้ยเราทุกเดือน ทุกๆวันที่ ยี่สิบแปด เลยครับ เราสามารถที่จะใช้กระปุกนี้นะครับในการเก็บเงินที่เป็นอาจจะเป็นระยะยาว หรือเก็บเงินเพื่อให้ดอกเบี้ยที่สูงได้ มันไม่มีความจำเป็นครับที่เราต้องเก็บเงินใช้จ่ายเนี่ยนะครับไว้เยอะๆ เราสามารถเอาแบ่งมาไว้ตรงนี้เป็นเงินเก็บได้ด้วยนี่คือข้อดีของกระปุก Grow นะครับสำหรับกระปุกที่สองนะครับ Fun Saving นะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นความน่ารักเป็นกิมมิคที่ชอบมากๆนะครับถามว่าทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยครับฟีเจอร์เด็ดๆคือฟีเจอร์ของการแอบเก็บนะครับหรือ Auto Grab Auto Grab ทำยังไงนะครับเหมือนมีมือวิเศษใช่ไหมครับมีมือวิเศษมาคอยดึงเงินเราแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ครับถ้าเราเองเนี่ยนะครับไปใช้จ่ายในการโอนออกจากบัญชี Kept ออกไปนะครับหรือว่ามีการสแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงินช้อปปิ้ง Auto Grab เนี่ยจะทำหน้าที่ดึงเงินบางส่วนแอบเก็บให้เราถามว่าเราแอบเก็บยังไงมีหลายวิธีการนะครับเขาบอกว่ามีสามแบบที่เราสามารถเลือกได้แบบที่หนึ่งคือเราเลือกแบบเป็นจำนวนเงินคือเราบอกไปเลยครับว่าทุกๆครั้งที่มีการโอนออกจะขอเก็บเงินเท่าไหร่เราตั้งไว้ว่าสิบบาททุกๆการโอนครับจะถูกเก็บสิบบาทไว้ในกระปุกฟันหรือจะเลือกเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ผมชอบนะอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนคิดภาษีตัวเองเนาะ <laughs> นะครับคือสมมุติว่าเราบอกว่าเลือกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะทุกครั้งที่เรามีการโอนครับโอนหนึ่งร้อยเก็บสิบโอน หนึ่งพัน เก็บหนึ่งร้อยมันทำให้เราเนี่ยควบคุมค่าใช้จ่ายเราเนาะเพราะว่าการโอนออกไปแล้วโดนเหมือนเก็บภาษีให้ตัวเองอะนะครับเก็บภาษีที่ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ครับว่าการจ่ายของเราไปเหมือนโดนเหมือนโดนชาร์จ แวต เนาะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้เราก็ชาร์จเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเราเป็นการเก็บก็เรียกว่าเป็นกิมมิคที่น่ารักมากครับผมชอบเปอร์เซ็นต์มากๆเลยอีกอันนึงก็คือแบบปัดเศษให้ปัดเศษหลักร้อยนะครับหรือจะแอบเก็บเงินแบบว่าเมื่อโอนออกไปปุ๊บปัดเศษหน่อยเก็บ <laughs> ปัดเศษหน่อยเก็บก็ได้นะครับโอนโอนเก้าสิบอย่างเงี้ยนะครับโอนเก้าสิบแล้วเราบอกว่าทุกๆร้อยเนี่ยปัดออกมาเลยเขาก็จะเก็บสิบบาทมาให้เราเรียกได้ว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่เราสามารถเอาไปบริหารจัดการเงินได้ถ้าเกิดทำครบสิบครั้งโดนแอบจิกเงินนะ <laughs> แอบเก็บเงินให้เราครบสิบครั้งนะครับข้อดีคือเราจะได้เงินในกระปุกเนี่ยนะครับที่อยู่ในกระปุกฟันนะดอกเบี้ยเพิ่มไปเลยครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วดอกเบี้ยเนี่ยจ่ายทุกเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีเลยคือเราสามารถได้รับโบนัสดอกเบี้ยได้ด้วยนะครับอันที่สองครับมีอีกหนึ่งฟีเจอร์เขาเรียกฟีเจอร์สั่งเก็บเมื่อกี้แอบเก็บแล้วอันนี้สั่งเก็บครับหรือ regular save ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายขี้ลืม ใครที่เป็นสายวินัยมีสองสายเนาะบางคนที่เป็นสายขี้ลืมคือเออไม่ค่อยลืมโอนเงินลืมเก็บเงินนะครับกับสายวินัยคือเออเป๊ะๆเลยต้องโอนทุกเดือนให้ครบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันสั่งเก็บเนี่ยได้เขาจะสั่งได้ทุกรายวันรายสัปดาห์รายเดือนให้เราโอนนะครับจากกระเป๋า Kept ไปอยู่กระปุก Fun ใครที่เป็นแบบอาจจะเป็นสายชอบเก็บแบงค์ห้าสิบใช่ไหมต้องลุ้นว่าจะเจอแบงค์ห้าสิบไหมเราเก็บไหมเอาง่ายๆครับถ้าเราดูค่าเฉลี่ยไปแล้วเดือนนึงเราจะเจอแบงค์ห้าสิบสักสองใบ งั้นเราก็สั่งโอนทุกๆเดือนเดือนละหนึ่งร้อยบาทก็ได้หรือเราบอกว่าเอ้ยเราเป็นคนสถิติดีเจอแบงค์ห้าสิบแบบทุกสัปดาห์เลยงั้นเราก็โอนทุกสัปดาห์สัปดาห์ละห้าสิบบาทก็ได้ ไม่ต้องลุ้นครับว่าจะเจอแบงค์ห้าสิบไหมเราไม่ต้องแบบว่าเออวิตกกังวลครับกับการที่ทอนตังมามีแต่แบงค์ห้าสิบเราไม่รู้จะใช้อะไรเรียกได้ว่าให้ regular save ช่วยในการโอนเก็บเงินไปเลยโอเคกระปุกสุดท้ายนะครับคือกระปุกอันใหม่ล่าสุด Togethersavings Togethersavings เขาบอกว่าเก็บด้วยกันเพื่ออนาคตที่กำหนดได้หลักการของ Together Saving คือการแบ่งการเก็บเงินของเราเนี่ยหลายหลายกระปุกโดยการที่เราสามารถกำหนดได้ครับว่าเฮ้ยกระปุกนี้จะออมเพื่อการไหนเช่นไปทำบุญกระปุกนี้ไปท่องเที่ยวกระปุกนี้สำหรับปาร์ตี้เราสามารถแบ่งได้ตามวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของการเก็บเงินของเราสูงสุดถึงห้ากระปุกเลยนะครับจริงๆแล้วพอมีอย่างนี้ห้ากระปุกนะไปรวมกับ Fun ไปรวมกับ Grow ไปรวมกับ Kept นะโอ้โหเพียบเราสามารถบริหารจัดการเงินได้ง่ายมากนะครับตรงนี้เรา custom ได้ด้วยไม่ต้องเอา preset ที่แอปพลิเคชันมีเนาะเราสามารถ custom ได้ตั้งชื่อได้ใส่รูปได้นะครับว่าเราจะออมเพื่อการไหนทีนี้ผมก็เลยลองคิดดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากเลยนะถ้าเราเอามาออมแล้วก็ใช้กับคอนเซปต์ของ six jar ใครที่เคยบริหารการเงินแบบโหลหกใบน่าจะพอเข้าใจส่วนตัวผมมองว่าผมเอาทุกอันนะยกเว้นเงินบริจาคแต่ผมจะให้ไปเอากระปุก Fun ที่เราแบบทุกๆครั้งที่มีการโอนออกเราเก็บเงินโอนออกเราเก็บเงิน auto grab นะครับหรือว่าเป็น regular save เนี่ยเอาเงินตรงนั้นไปเป็นส่วนของบริจาคแต่ว่าเป้าหมายเช่นเงินจำเป็นมันต้องมีเป้าหมายอยู่แล้วเงินจำเป็นคืออะไรบ้างค่าคอนโดค่าหอค่ากินค่าอะไรพวกนี้เราเก็บไว้ในเป้าหมายอันนี้ได้ว่าเอ้ยต่อเดือนเราต้องเก็บให้ได้เท่าไหร่นะครับรางวัลให้ตัวเราเองอันนี้มันชัดเนาะอยากจะไปได้เครื่องเล่นเกมอยากจะไปซื้อนาฬิกาอยากจะไปซื้อรองเท้าเรามีเป้าหมายเงินรางวัลให้ตัวเองอยู่แล้วอะลองตั้งเป้ามันดูเรื่องเงินเพื่ออิสรภาพครับอยากจะเอาไปทำอะไรอย่างไรแล้วแต่เราเลยตั้งชื่อได้ใช่ไหมหรือการศึกษาเราอยากจะไปเรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆเราก็สามารถมาตั้งเป้าหมายไว้ในกระปุก Together ได้จริงไหมนะครับเราตั้งไว้ว่าเราอยากจะไปเรียนคลาสนี้จังเลยมูลค่ามัน สามพันห้าร้อย ก็ตั้งเป้าไว้ครับคือผมกำลังจะบอกว่ามันไม่ได้ต้องยึดติดกับเปอร์เซ็นต์ของการเก็บนะแต่พอเราแบ่งเป้าหมายย่อยๆอ่ะมันจะรู้สึกว่าง่ายขึ้นเราสามารถประยุกต์ใช้ได้การเก็บเงินระยะยาวถ้าเกิดอยากได้สภาพคล่องด้วยก็เอาไปไว้ใน กระปุก Grow ก็ได้นี่ได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือฟีเจอร์ในเรื่องของการแบ่งแบ่งเงินแบ่งอะไรตามเป้าหมายนะครับแต่อีกฟีเจอร์หนึ่งครับผมชอบมากเลยอันนี้เรียกว่าไม่มีใครทำมาก่อนเด็ดมากคือการชวนคนมาดูกระปุกได้ปกติพวกเราอ่ะเวลาเปิดบัญชีมาออมเงินเราไม่ค่อยอยากให้ใครมาเห็นบัญชีเราใช่ไหมแต่อันเนี้ยเนื่องจากเรากำลังออมเพื่อเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งเช่นการไปท่องเที่ยวนะครับการจะไปซื้อของเราสามารถให้เพื่อนมาช่วยลุ้นช่วยเชียร์แล้วก็ช่วยเราได้ด้วยนะครับช่วยหยอดกระปุกได้ด้วยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับเราให้เขามาดูได้ครับว่าเอ้ยตอนนี้เป้าหมายของเราเป็นแบบนี้ออมไปได้เท่าไหร่แล้วรวมถึงเราเองเนาะเราสามารถดูค่าใช้จ่ายได้ว่ามีเข้ามีออกเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเราสามารถลงโน้ตไว้ได้ด้วยว่าเป็นค่าใช้จ่ายตอนไหนอย่างไรก็ช่วยให้เราไม่ลืมเนาะไม่ต้องจำไม่ต้องมาคอยนึกว่าค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นมันมาจากไหนนะครับหรือเงินที่เข้ามามาจากไหนทีนี้มันมี role อยู่ใน Together สองแบบ role หนึ่งเขาเรียกเจ้าของกระปุกนะครับและ role ที่สองคือเพื่อน บอกก่อนบัญชีนี้นะครับไม่ใช่บัญชีการเปิดร่วมกันระหว่างเรากับเพื่อนหรือเรากับครอบครัวหรือเรากับแฟนไม่ใช่แต่มันเป็นบัญชีเดี่ยวนะครับบัญชีของเจ้าของกระปุกยังเป็นบัญชีเดิมยังมีกรรมสิทธิ์แล้วก็ทำธุรกรรมเพียงผู้เดียวอยู่ดีสิ่งที่เขาทำได้คือเขาตั้งเป้าหมายได้สร้างได้เนาะว่าชื่อนี้เรากำลังเก็บออมเพื่ออะไรเราสามารถชวนเพื่อนที่ใช้แอปพลิเคชัน Kept เนี่ยมาร่วมกันได้เราสามารถบริหารจัดการเงินได้นะครับสามารถที่จะถอนสามารถที่จะโอนเข้าอันนี้ทำได้ในฝั่งของเพื่อนบ้างที่เราไปชวนเขามาเพื่อนทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเพื่อนเนี่ยกดตอบรับคำชวนจากคนที่เป็นเจ้าของสิ่งที่เขาทำได้คือเขาบอกว่าได้รับการแจ้งเตือนเมื่อเจ้าของกระปุกถอนเงินเราสามารถโอนเข้ากระปุกได้ด้วยเราในฐานะเพื่อนเนาะอยากสนับสนุนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวช่วย <laughs> โอนเข้าจุดนี้ผมมองว่าถ้าเกิดใครเป็นสายท่องเที่ยวแล้วกำลังเก็บเงินเพื่อไปทริปด้วยกันใครที่เป็นสายปาร์ตี้เนาะเราต้องหารค่าใช้จ่ายกันใช่ไหมทำไมเราไม่มารวมกันนะเออเหรัญยิกประจำแก๊งต้องมีอยู่แล้วเราก็ให้เหรัญยิกนั้นเน่ะเปิดกระปุก Together ขึ้นมาใช่ไหมเราก็ทุกคนก็จอยกันเข้ามาพอจอยกันเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นรายจ่ายที่เป็นเข้าออกของเรานะครับทุกคนก็โอนเข้ามาหยอดกระปุกกันมาครับสนับสนุนอยู่ในส่วนกลางวันนี้ไปปาร์ตี้กันเสร็จคนจ่ายหน้าที่เหรัญยิกก็จ่ายออกไป มันทำให้ผมว่ามันสนุกนะนะครับมันสนุกแล้วก็สายที่เป็นแบบว่าทำอะไรร่วมกันอยู่แล้วเช่นครอบครัวตั้งเป้าหมายร่วมกันเพื่อนตั้งเป้าหมายร่วมกันอะไรแบบนี้ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเราก็สามารถเก็บเงินแล้วก็สนุกไปพร้อมๆกันครับผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะสำหรับฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามาโอเคครับทีนี้เรามาดูแอปพลิเคชันตัวจริงกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ละหน้าที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เป็นแบบไหนโอเคทีนี้เรามาดูกันครับว่าถ้าเกิดเราเข้ามาในแอปพลิเคชันจริงๆแล้วนะครับกับการใช้งานเนี่ยมีเมนูฟังก์ชันตรงไหนอย่างไรกันบ้างอย่างแรกเลยครับด้านซ้ายมือเราจะเห็นรูปของเรานะครับพร้อมกับชื่อของเราพร้อมกับเลขบัญชีตรงนี้แล้วก็ยอดเงินที่เรามีเราก็จะเห็นส่วนตรงกลางนี้คือกระเป๋า Kept ที่เรามีอยู่ส่วน Grow นะครับก็จะเห็นข้างล่างเลย Grow Fun แล้วก็ Together ทางด้านขวานะครับรวมถึงเมนูด้านล่างเราสามารถที่จะโอนเงินได้นะครับสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระได้ พอเรามาดูครับ ถ้าเรากดมาที่ปุ่มดูบัญชีตรงกลางนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นคือเราก็จะเห็นรายการเดินบัญชีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการรับเงินที่โอนเข้ามาหรือโอนออก หรือแม้กระทั่งการโอนไปยังกระปุกต่างๆ ที่เรามีการโอนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้ก็จะบอกว่ายอดเงินเนี่ยที่เรามีอยู่ในกระเป๋า Kept เนี่ยมีอยู่ที่ หกพันแปดสิบแปดบาทจุดศูนย์เจ็ด นะครับเราก็มีเงินที่ผมเคยโอนเก็บเข้าไปอยู่ในกระปุกของ Together นะครับที่จะไปญี่ปุ่นเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อเนาะ หมื่นห้าพัน นะครับมีแอบเก็บนี่หลังจากที่เรามีโอนเงินออกไปข้างนอกปุ๊บก็จะมีการแอบเก็บไว้ หรือแม้กระทั่งโอนไปให้กับเพื่อนนะครับจะมีตัวเลขขึ้นมาว่าเราโอนไปเท่าไหร่กดดูรายละเอียดได้ อีกอันนึงครับเราสามารถถ้าเกิดเรากดตรงนี้นะครับเมนูด้านซ้ายกดที่รูปของเราเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนรูปภาพของเรากรอกข้อมูลชื่อนามสกุลตรงนี้เขาถูกบันทึกมาตอนที่เรายืนยันตัวตนอยู่แล้วนะครับมีรายละเอียดตรงนี้เราก็สามารถมาดูได้ อันนี้คือหน้าตาหน้าแรกของแดชบอร์ดคือหน้าหลักนะครับ ทีนี้พอมาอีกหน้าหนึ่งครับของตัว Grow Saving มีเงินอยู่ในบัญชีดอกเบี้ยสูงตรงนี้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยเท่าไหร่ ตรงนี้ของผมมีอยู่ สามหมื่น บาท ดอกเบี้ยสะสมในเดือนนี้ ดอกเบี้ยสะสมในปีนี้ให้เราเห็นนะครับ ก็เนี่ยก็จะเห็นว่าผมมีการโอนเพิ่ม สองหมื่นห้าพัน เข้ามานะครับ แล้วก็มีดอกเบี้ย ดอกเบี้ยก็จะถูกโอนไปไว้ที่ Kept Saving ก็คือกระเป๋าของเรานั่นเอง อันนี้คือในส่วนของ Grow Saving ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรากดปุ่มตรงตั้งค่า Grow นะครับ มันจะถูกเซตได้ด้วยว่าเราอยากให้ยอดเงินที่เหลืออยู่ใน Kept เนี่ยเหลือไว้เท่าไหร่นะครับ แล้วเวลาที่มันตัดรอบแต่ละวันเนาะบัญชีเนี่ยก็จะทำการโอน ถ้ามีขั้นต่ำ ห้าพัน เนี่ยก็จะโอนมาไว้อยู่ในตัวกระปุก Grow ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ รวมถึงเราสามารถตั้งให้เตือนก่อนใช้งานได้ด้วย นี่คือผมทำการโอนให้ดูเนาะมันคือยอดนี้แหละ ก็คือการที่ผมมีอยู่ใน Kept เนี่ย ห้าหมื่น กว่า แล้วผมอยากจะโอนเข้ากระปุก Grow เขาบอกว่าขั้นต่ำนะครับคือ ห้าพัน บาท ผมก็โอนเลย สองหมื่นห้าพัน กดถัดไปปุ๊บมันก็มาโผล่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครอยากจะโอนออกก็โอนจาก Grow ออกไปที่อื่นก็ได้ นี่ก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะนั้นเนี่ยเรายังสามารถโอนหรือรับโอนเนี่ยได้ตามปกติเลยนะครับ ถัดไปครับกระปุกของ Funds บ้างนะครับ Fund Saving เนี่ยเราก็จะมีเห็นไหมครับว่าผมผมมียอดเก็บอยู่ร้อยกว่าบาทนะครับ โดยที่เราก็จะเห็นว่าเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ผมขอกระโดดตั้งค่ามาก่อนวิธีที่ผมชอบที่สุดอย่างที่บอกไปเลยข้างต้นนะครับว่าผมชอบวิธีของการเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะตั้งไว้ว่าทุกๆ ครั้งที่มีการโอนออกโอนออกไปบัญชีอื่นพร้อมเพย์หรือจ่าย คิว อาร์ code เนี่ยให้มันหักเราเลยครับ สามเปอร์เซ็นต์จากยอดโอนนี่เหมือนจ่ายภาษีนะครับเก็บให้ตัวเองเพราะนั้นเนี่ยผมมีโอนไป สอง ยอดนะครับสองยอดมันก็จะเก็บเงินมาให้เราตาม สามเปอร์เซ็นต์ของยอดนั้นๆ ทีนี้ข้างล่างเราจะเห็นแคมเปญพิเศษนะครับว่าแอบเก็บครบ สิบ ครั้งรับดอกเบี้ยพิเศษในเดือนถัดไปก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมสองทับสิบแล้วนี่เป็น mission ของผมเนาะถ้าเกิดผมเก็บครบตรงนี้นะครับก็ในเดือนถัดไปเนี่ยผมก็จะได้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นดอกเบี้ยพิเศษเพิ่มขึ้นมา ถือว่าเป็นข้อดีนะมีลูกเล่นในการเก็บแล้วก็ยอดนี้ก็จะได้รับดอกเบี้ยเพิ่มเติมด้วย อีกมุมนึงครับสำหรับใครที่ชอบการเก็บอัตโนมัตินะครับสายขี้ลืมสายวินัยนะครับเราสามารถมา set up ตรงนี้ได้ เป็นรายวันก็ได้รายสัปดาห์ก็ได้รายเดือนก็ได้นะครับตั้งวันเริ่มต้นถึงวันสิ้นสุดได้ก็จะมีการเก็บเงินให้กับเราเนี่ยทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนตามที่เราตั้งไว้เลยอีกอันนึงครับกระปุก Together น้องใหม่ของเรานะครับผมมีตั้งไปแล้วเนาะเราจะไปญี่ปุ่นครับสิ่งที่ผมต้องการนะครับก็คือไปเที่ยวญี่ปุ่นครับตีงบประมาณออกมาคือ ห้าหมื่น บาทปัจจุบันมีเก็บไปแล้ว หมื่นห้าพัน นะครับก็มาดูรายละเอียดกันครับเมื่อเรากดเข้ามาในกระปุกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามียอดเก็บเท่าไหร่แล้ว หมื่นห้าพัน นะครับกดเพื่อนเข้าไปได้ทำการ add เพื่อนที่ใช้งาน Kept เหมือนกันนะครับเราสามารถ add ทางเบอร์โทรก็ได้หรือเลขบัญชีของเขาก็ได้นะครับเพื่อให้เขามาร่วมจอยในแคมเปญของเราในการไปเที่ยวญี่ปุ่นร่วมกันนะครับปุ่มนี้มีไว้ให้หยอดกระปุกก็คือเติมเงินเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะแค่กระปุกก็คือเอาเงินออกเนาะนะครับแต่ทุกครั้งที่เอาเงินออกเนี่ยถ้ามีเพื่อนอยู่เพื่อนเห็นด้วยนะ <laughs> เผื่อเพื่อนจะช่วยเตือนเรานะครับว่าไม่ให้เราเอาเงินออกไปใช้ทีนี้ปุ่มข้างบนนะครับจะมีปุ่ม setting ตรงนี้หากเรากดเข้าไปเนี่ยข้อหนึ่งเลยคือเราสามารถเซตรูปได้ ถ้ามันมีรูปนะครับเราก็จะเห็นว่าอ๋อนี่ผมตั้งรูปเป็นที่ฮอกไกโดนะครับเป็นเมืองที่ฮอกไกโดเพื่อให้เรารู้ว่าอ๋อนี่เรากำลังตั้งเป้าไปฮอกไกโดด้วยเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับตั้งชื่อได้เราจะไปญี่ปุ่นนะครับเก็บกับใครก็เก็บกับเพื่อนนะครับหรือใช้เป้าหมายเนี่ยมันมี preset ไว้อยู่แล้วว่าเก็บเงินไปเที่ยวนะครับเก็บทำบุญเก็บไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วแต่เราครับเราสามารถจัดการตรงนี้ได้เลยรวมถึงตรงนี้นะครับยอดเก็บเงินนะครับเราก็ตั้งไว้เลยว่าคือ ห้าหมื่น บาทนี่ก็คือเรียกว่าเป็นการให้ดูแอปพลิเคชันคร่าวๆนะครับว่าทั้งกระเป๋าและกระปุกที่เรามีเนี่ยใช้งานอย่างไรนะครับโอเคหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันเป็นอย่างไรนะครับเห็นหน้าเห็นตาเรียบร้อยรู้ว่ามันจะช่วยบริหารจัดการเงินเราได้อย่างไรแล้วก็สนุกไปด้วยนะครับวันนี้ก็เลยมาบอกวิธีการที่เราจะสมัครใช้งานแอปพลิเคชัน Kept by krungsri ด้วยนะครับจริงๆเราสามารถมาดูรายละเอียดนะครับบนหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท kept by krungsri ดอท คอม นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ได้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยอย่างแรกเลยครับเราอยากจะมี Kept เนาะต้องดาวน์โหลดแอป Kept ก่อนดาวน์โหลดได้ทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น App Store นะครับของ iOS หรือ Google Play นะครับของ Android เราสามารถดาวน์โหลดได้เลย search ว่า Kept ได้เลยขั้นตอนที่หนึ่งง่ายมากเลยครับเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Kept มาแล้วกรอกข้อมูลตามบัตรประชาชนของเราตอนสมัครพอกรอกข้อมูลเสร็จแล้วขั้นตอนที่สองครับต้องไปยืนยันตัวตนนะเนาะยืนยันตัวตนโดยการเอา คิว อาร์ code ตอนเราสมัครขั้นตอนที่หนึ่งเราจะได้ คิว อาร์ code มาครับเราก็ไปยืนยันตัวตนที่กรุงศรี iConfirm ที่ธนาคารกรุงศรีนะครับหรือ Counter Service ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาต้องเป็นสาขาที่มี Counter Service หรือใครที่ตัวเองไม่ได้อยากออกจากบ้านแต่มีการเปิดบริการของ เอ็น ดี ไอ ดี ไว้แล้วกับธนาคารอื่นๆครับเราสามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารอื่นๆได้เลยนะครับก็จะทำให้การยืนยันตัวตนของเราสะดวกไม่ต้องออกไปข้างนอกด้วยหลังจากที่ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วกลับมาที่แอปพลิเคชัน Kept ของเราโดยการที่กลับเข้ามาปุ๊บต้องมาเซลฟี่ครับถ่ายรูปหน้าตัวเองเพื่อทำการเปิดการใช้งาน หลังจากนั้นก็เริ่มตั้งค่าครับ ก็ค่อยๆทยอยเปิดบัญชีทีละอันเพื่อเริ่มใช้งานฟีเจอร์ฟังก์ชันเด็ดๆได้เลยนะครับ ก็เป็นวิธีการสมัครที่ง่ายมากๆ ทีนี้เรามาดูโปรโมชั่นกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่เป็นลูกค้าใหม่ครับ คือยังไม่เคยมีการดาวน์โหลด Kept มา ไม่เคยมีการสมัคร เราจะต้องโอนเงินเข้ากับบัญชีไป หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เหมือนเปิดบัญชีแหละนะครับ แล้วก็ต้องไปเปิดบัญชี Fun ด้วยนะครับ Fun ก็คือแอปเก็บเนาะหรือสั่งเก็บนะครับ เมื่อเราทำตรงนี้นะครับภายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราจะได้รับโค้ดส่วนลด Shopee ไปเลย หนึ่งร้อย บาท ทีนี้ต้องบอกก่อนว่า Shopee Code เนี่ยมันจะถูกส่งมาทางอีเมล ที่เราลงทะเบียนไว้กับ Kept นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีให้ยืนยันอีเมล Verify อีเมลเนี่ยให้ถูกต้อง หลังจากทำที่ยืนยันอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับโค้ดเพื่อเอาไปใช้งาน วิธีก็อย่างที่บอกครับง่ายมาก เปิดบัญชีโอนเงินขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท แล้วก็เปิดกระปุก Fun ทำให้สำเร็จครับ แล้วเราจะใช้ได้ ตรงนี้มีรายละเอียดอยู่ ถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับ ลองอ่านเงื่อนไขการใช้งานตัวโค้ดของ Shopee ด้วย ทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้กระปุก Together นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่นะครับ ผู้สมัครใหม่หรือคนที่เคยใช้งานอยู่แล้ว อันนี้สามารถเข้าร่วมได้ ถ้าเกิดเรามาชวนเพื่อนมาร่วมเก็บออมไปด้วยกัน เราจะได้รับโค้ดของ Grab Food นะครับ มูลค่า หนึ่งร้อย บาท ทำอย่างไรบ้างมาดูกัน เขาบอกว่าเรานะครับจะต้องมีการเปิดตัว Together กระปุก Together ขึ้นมา และชวนเพื่อนอย่างน้อย หนึ่ง คน คือเราตัวคนเดียวไม่ได้ต้องมีเพื่อน หนึ่ง คนครับ เข้ามาเป็นสมาชิกในกระปุก Together และมียอดเงินโอนรวมอย่างน้อย สองพัน บาทครับ จากเจ้าของกระปุก หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็สมาชิก หนึ่ง คนนะครับ คือร่วมกันช่วยกันเข้าไปอยู่ใน Together รวมกัน สองพัน บาท ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นี้สำหรับเจ้าของกระปุกเนี่ยต้องทำการยืนยันอีเมลเนี่ย Verify อีเมลเนี่ยภายในวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย อันนี้เน้นย้ำนะ ถ้าไม่ทำไม่ได้ เพื่อรับส่วนลดของ Grab Food นะครับมูลค่า หนึ่งร้อย บาทผ่านทางอีเมลที่สมัครไว้สำหรับเงื่อนไขนะครับ ใครที่เอาเงื่อนไขใครอ่านเงื่อนไขมาอ่านในในบนหน้าเว็บไซต์นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ทั้งหมดแล้ว เรียกได้ว่ามีความใจดีสุดๆเลยสำหรับ Kept by krungsri นะครับ ทั้งสำหรับคนใหม่ที่เริ่มใช้งาน แล้วก็คนเก่าที่เคยใช้แล้ว แต่กำลังจะมาลองใช้ฟีเจอร์ใหม่ Together นะครับ หรือคนใหม่จะใช้ฟีเจอร์ใหม่ Together ก็ได้ เรียกได้ว่ามีทั้งโค้ด Shopee แล้วก็ Grab Food นะครับ ให้เราไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปหาของอร่อยๆทานได้เลยฟรีๆนะครับ โค้ดละ หนึ่งร้อย บาท ต้องบอกงี้ครับว่าแอปพลิเคชัน Kept by krungsri เนี่ยไม่ใช่แค่การเปิดบัญชีเพื่อเอาดอกเบี้ยสูงเพื่อเก็บเงินเท่านั้นนะครับ แต่ช่วยให้เราเนี่ยบริหารจัดการเงินได้ง่าย เป็นแอปพลิเคชันที่มีฟีเจอร์ฟังก์ชันมีกิมมิคในการที่เราจะออมเนี่ยได้ง่ายและสนุกครับ แล้วผมจะบอกว่ามันเป็นไปได้จริงด้วยนะ เพราะว่าตามคอนเซปต์ของการออมเงินเนี่ยถ้าอะไรที่ทำแล้วมันไม่มีความสุขอะมันจะไม่ค่อย work ครับ โดยส่วนตัวผมเลยมองว่าโอเคมัน work นะ มันช่วยให้เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการเงินได้ดีด้วย และยิ่งฟีเจอร์ใหม่อย่าง Together นะครับเออคือต้องบอกว่าเป็นกระปุกที่มีความความคิดสร้างสรรค์สูงมาก เพราะว่าเมื่อก่อนเราเก็บเงินบัญชีเดียวเนี่ยมันจะไม่มีใครเห็นเรา แต่พอเราสามารถให้คนอื่นมาเห็นได้ด้วย เราสามารถช่วยหยอดกระปุกได้เนี่ย ผมว่ามันเป็นความแปลกใหม่ มีความน่าสนใจ แล้วก็สามารถทำให้เพื่อนเราเนี่ยเห็นพ้องต้องกันได้ว่าวันนี้เรากำลังทำเป้าหมายอะไรอยู่ การเก็บเงินเพื่ออะไรอยู่ แล้วสามารถช่วยเหลือเราได้ครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ work มากเลยอ่ะ แล้วก็เกิดอย่างที่บอกสายเที่ยวสายช้อปปิ้งสายกินสายปาร์ตี้เนี่ยสามารถช่วยกันเก็บเงินเพื่อเอาไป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 ช้อปปิ้งได้เนาะไปเที่ยวได้ ใครที่เคยใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันเด็ดๆของทาง Kept อยู่แล้วเนี่ยมาคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะ หรือใครที่สมัครใหม่นะครับก็ลองมารีวิวมาพูดคุยกันครับว่าแอปพลิเคชัน Kept by krungsri ตัวนี้นะครับช่วยให้เราสามารถเก็บออมเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะครับหรือใครมีวิธีการใช้กระปุกต่างๆ ให้มันเกิดความคิดสร้างสรรค์นะครับสามารถบอกเพื่อนๆได้แชร์เพื่อนๆได้นะครับจะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ตัวผมเองก็ใช้เนาะฝากไว้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางครับ Facebook YouTube ไอ จี TikTok นะครับแล้วก็ ไลน์ Open Chat สามารถมาพูดคุยกันได้งั้นวันนี้ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆด้านการเงินการลงทุนมานำเสนอเพื่อนๆกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ